ฟังเท่านี่น้องสิห้องเพลงเล่าวบาด
สิบห้าปี ที่ไทเฮาห่างแดนเมือง
บ้า คือบ่ห้อง
หมุนแท้
คือบ่ห้อง
ห้องพี่บ้าที่ลูกคู่บ่ว่าให้อ่ะ
เอาก็ยังว่าอยู่คนละคู่นี่
โอ้ยพวกเจ้าบ่เข้าใจอันนี้มันจับคู่กันเต้นมันมันลูกคู่ว่าไม่เป็นซอยให้ค่อย
ซอยจังไดพี่
เพราะว่าสิบห้าปีที่ไทเฮาห่างแดนเมืองพวกเจ้าก็เซินเอาไปถึงตัว
โอ้เซิร์นเข้าไป
เออบ่มาจับ ก็บ่เข้าใจเว้ย สิบห้าปี ที่ไทเฮา ห่างแดนเมือง
เดินเอาไป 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 เดินเอาไป
ไม่ยังอ่ะ
ปั่นเด็กหน่อยเว้ย
ก็บ่ห้องต่อแล้วนี่
มันบ่แม่นว่าจังสัน
มันมันว่าจังไหน
เซินเอาไปปอบทางมึง สิบห้าปี ที่ไทเฮา ห่างแดนเมือง
เดินเอาไป บอกทางมึง เดินเอาไป บอกทางมึง
เอาผิดแล้ว
เดินเอาไป บอกทางมึง
มันโมเมนวายจังสันได้เอา
แม่ว่าไง
เซินเอาไปเลี้ยวไปเลย บ่ต้องมาซ้ำอีกนะ
ที่แรกอ้ายคือบ่บอกว่าจังสี่โลด
โอ้ยกะวันที่เขาใจ
คันแม่นว่าจังสี่บ่แม่นสิจบเพลงไปแล้วบ่
ได้หาเพลงเลย
เอออดว่า
สิบห้าปี ที่ไทเฮาห่างแดนเมือง
เดินเอาไป แล้วไปเลยบ่ต้องมาซ้ำอีก เดินเอาไป แล้วไปเลยบ่ต้องมาซ้ำอีก เดินเอาไป ห้วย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 เสือบ่แม่นปลาหมึกเลยสิไปกินมันเหียงเดี๋ยวนี้มันเป็นจังเอ้า
อย่าไปเลยบ่ต้องว่าซ้ำอีกก็ยังเอาว่าไว้
โอ้ว่าจังใดก็บ่ถูกใจ
เกิดมาก็บ่เคยพ่อก็เห็นคนจะได้มาตั้งกาปึกก็รอกก็เรียกปานนี้แก
ปึกบอก
เงือดให้มาตั้งกาปึกแท้
นั่นที่ล่ะคอยก็ฟังอยู่เดี๋ยวนี้